สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่หาดสมิหลาจังหวัดสงขลานะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกันนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นะครับจะเห็นว่ามีม้านะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้บริการม้าแก่นักท่องเที่ยวนะครับ ไว้สำหรับขี่ ชมชายหาดและก็ถ่ายรูปครับผม
สวัสดีครับผมโอเคนะครับ ผมจีนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับหาดสมิหลาอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ดูด้านหลังผมนะครับ จะเห็นว่า อ่ามีม้านะครับที่ ให้บริการนะครับ สำหรับถ่ายรูปและก็ ขี่นะครับ ตามชายหาดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไป ทดลองขี่ม้ากันนะครับ โอเคนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ซึ่งบริเวณหาดสมิหลาก็จะมีบริการม้านะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ขี่กันนะครับ ซึ่งค่าบริการเท่าไหร่นะครับ
ค่าบริการก็มีราคาถ่ายรูป พอถ่ายรูปห้าสิบบาทครับ
ถ้าขึ้นถ่ายรูป
เก็บห้าสิบบาทครับ
อ๋อขึ้นถ่ายรูปได้ห้าสิบบาทถ่ายรูปอย่างเดียว
ครับผมครับผม ครับผม
ถ้าขี่ม้าแล้วก็พาเวียนด้วย
ด้วยถ่ายรูปเราไม่เก็บแล้วนะครับ
อ๋อครับโอเคนะครับ
ถ้าอย่างนั้นร้อยห้าสิบบาทครับ
โอเคเดี๋ยว
อ่าแต่แบบห้าสิบกับแบบร้อยห้าสิบครับ
อ๋อโอเค
แล้วแต่นักท่องเที่ยว
ถ้าอย่างนั้นนะครับไหนๆผมก็มาแล้วนะครับ วันนี้จะใช้บริการดูนะครับ โอเค ครับผม
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
โอเค
มาพร้อมแล้วมาเดินแล้วครับ
มาพร้อมแล้วครับ
ครับผม
ผมขี่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะ
ครับผม
<laughs> โอเคนะครับ
เอา
ตอนนี้มา
เอาตอนนี้ราคาสิบบาทใช่ไหมอ่า
โอเคจ้า
เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆบังไหมนั่นน่ะ
โอเคใช่แล้ว ตอนนี้ก็มากับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆก็ขี่กันอยู่นะครับอีกสองตัวข้างหน้าครับผม
ครับ ครับผม ยาม จะมาพักผ่อนหย่อนใจก็มาที่นี่นะครับ มาได้ทุกวันครับ
อ๋อ
อ่ามีมาขี่เล่น
อ่าไม่มีวันหยุดใช่ไหมบ้าง ไม่มีวันหยุดใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ มากันทุกวันครับผม
อ๋อมีทุกวันนะครับ
ครับผมมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอย่างนี้ก็ยินดีครับยินดี
ครับผมตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะ
ตั้งแต่เวลาเช้าครับจนเวลาเย็นครับ
อ๋อตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ
ครับครับ ไม่เช้าตู่กัน
ไม่มีวันหยุดนะครับ
ก็มาทุกวันครับผมไม่มีวันหยุดครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะล่องม้ากันไปตามชายหาดนะครับ
ได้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 
โอเค
ถ่ายหาดเลยบ้างถ่ายหาดนี่
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณนะครับ บ่ายโมงนะครับน่าจะบ่ายโมงเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
ดูบรรยากาศนะครับขี่ม้านะครับ
บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงบ่ายโมงครับถูกแล้ว เวลานี้ครับบ่ายโมง แดดดีเป็นบางวันครับ บางวันก็ลมแรงอากาศ
อ๋อ
แรง
ครับผม
ร่มรื่นก็มีบางวัน อยู่ที่นี่ตลอดนะครับพวกเราอยู่นี่ตลอดครับ
โอเคนะครับ
พวกพวกพวกผมอยู่นี่ตลอดด้วย
โอเคครับผม
ตอนนี้ทีมงานก็ลงมาเสร็จแล้ว
มาลงมาแล้วนะครับ
อ่าตรงนี้เขาก็แกงอร่อยๆนะครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศสวยงามนะครับหาดสมิหลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ มาใช้บริการม้านะครับ ไม่ต้องกลัวตกนะครับ ใครที่ไม่เคยขี่นะครับ เพราะว่าผู้บริการม้านะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคนะครับ ก็ แดดร้อนไหมนิดหนึ่งครับ แต่ความสนุกสนานก็คุ้มค่านะครับ ผม โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ตื่น
เมื่อกี้นะครับที่ผมได้ใช้บริการไปนะครับรู้สึกตื่นเต้นและก็รู้สึกสนุกสนานนะครับเรื่องความปลอดภัยก็อุ่นใจได้ครับผม
ตื่นเต้น ครับผม อ๋อ ครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับ ผู้ใช้บริการม้าสักนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวได้สัมผัสได้ครับครับครับผมผมก็
ผมโอเคครับ
รู้เหมือนกันว่าคือว่า ทุกคนก็เลขเลขใหม่ๆก็แบบนี้ครับจะมีความตื่นเต้น
อ่าใช่ใช่
ก็ลองดูสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งเหมือนบางเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
โอเคใช่ผมก็เป็นครั้งแรกนี่
ครับผม
<laughs> โอเค
ก็ครับผม
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ ผมก็ขอบคุณมากถ้าใครมาครับมาขี่ม้ากัน ครับมาเที่ยวที่นี่ขี่ม้ากันก็เป็นความขอบคุณ
โอเคครับ โอเคครับผม
เป็นอย่างมากเลยครับ
ครับผม
เหมือนบางนี่ครับขอบคุณบางจริงๆครับผม
ครับผมก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ ที่พาขี่ม้าเที่ยวนะครับเมื่อกี้นะครับผมโอเค
ใช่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  นะครับผม
โอเคนะครับ ผม
โอเคครับ
ยังไงก็ ครับสวัสดีครับ
ครับลาก่อน <laughs>